โอเคครับก็กลับมาอีกแล้วครับอยู่ผมกันที่เคยกับเอสไหนๆวันนี้เราอยู่กันที่เกม Minecraft กันวันที่ 38 นั่นเองครับซึ่งภารกิจของเราก็เหมือนเคย เราจะตามหา เรามีลาพิสแล้วทีนี้เราจะไปเอาเพชรใช่ป่ะ เพชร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 เนาะ ก่อนที่เราจะไปเอาเพชรนะครับเราจะมาทางนี้ ทางไหนอะ <laughs> นั่นไงทางลงอยู่นั่น ใช่ไหม เราต้องไปทางนู้นนะครับ ก่อนที่เราจะไปทางนู้นผมจะไปสำรวจทางนี้ดู นี่ไงตรงนี้มีทอง เห็นทองไหมฮะ ว้าวทองแต่เรา จำเป็นเปล่าวะ ยังไม่จำเป็นนะ ซึ่งที่จำเป็นจริงๆก็น่าจะเป็นเพชรนะตรงนี้ จะเป็นสุดทางตรงนี้น่าจะขุดไปเรียบร้อยแล้ว นั่นแหละ ขอสำรวจตรงนี้หน่อย ตรงนี้ มาบ่อยแต่ก็มานะแต่ว่าอุ้ยนั่นไงเพชรเอ้ไม่ใช่เพชรทอง ตรงนั้นมีน้ำอ่ะแสดงว่ามันเป็นทางออกถ้ำไปไหนได้ที่หนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ ถ้าเราโดนลาวาตรงนี้ ถ้าเราโดนลาวาตรงนี้ โอ้โหตกใจหมดเลย ถ้าเราโดนลาวาตรงนี้ เอาบล็อกเอาบล็อก วางไปเด ตรงนี้มันเป็นลาวาอะไรแล้ว <laughs> อ้าว ตรงนั้นเป็นน้ำครับ มันมีทางไปต่อได้เอ้ย อ๋อมันลึกมากเลยเนี่ย ไปทางนู้นก่อนดีกว่านะครับ มันก็อดใจไม่ไหวไม่ได้เนาะที่จะไปสำรวจทางนู้นเนาะ <laughs> โอเค ย่อ นั่นแหละเราจะต่อทางนะเราจะไม่อุดลาวา แล้วทำไมเราต้องทำให้ยากด้วยใช่ปะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ <laughs> เฮ้ยมาได้แล้ว โอ้โห ทางน้ำนี้จะขึ้นมา แล้ว มีอะไรบ้าง มุดลงไป creeper อะเด <laughs> โอ้โห <laughs> มี creeper มี skeleton มีทุกสิ่งทุกอย่างเลย มันก็สวยอยู่นะ แต่ผมว่ามึงกลับก่อนดีกว่า <laughs> ภารกิจของเราคือมาเอาเพชร1เม็ดนะครับ เพชร1เม็ดไปทำ enchantable รอดแล้วฮะ รอดจริงหรือเปล่าไม่รู้ ไปทางนู้นดีกว่านะครับ ไปทางที่เราเคยมา เพราะว่า ผมจำได้ว่าผมมีอะไรค้างอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ เราก็จะไปกัน ไปกัน ไปกัน แล้วก็จะไปกัน โอเค ทางนี้เป็นทางลง ซึ่ง เราจะยังไม่ลง มอนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นทางไหนวะ แล้วก็จะไปกัน แล้วก็จะไปกัน <laughs> skeleton เป็น โอ้โห ลงไปเสร็จเลยอะ บรรยากาศ อะไรมันจะโหดร้ายขนาดกับเราขนาดนั้น ตรงนี้ก็มีทองนะ ตรงนี้ก็มีทอง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเอาทองที่หลังขุดไปด้วยวะ อันเดี๋ยวค่อยเอาแล้วกันนะครับ เรา อ๋อ เหลือช่องหนึ่งไว้เก็บเพชรอยู่ โอเค นึกไม่ใช่อะไรนึกว่าเพชรหมด นั่นไม่จริงใช่ไหม เขาทองมาล่อเรา สุดยอดปะล่ะ เรสโตน และนั้นก็ทองขึ้นไป เอ๊ะ ทองหรือเหล็กวะ ทองหรือเหล็ก เหล็กหรือทอง อ๋อ แร่เยอะอยู่นะ ถ้าเราตาดีมองดีนะครับ นั่นไงเห็นไหม <laughs> จำได้ว่าตรงนี้มันมี โอเค เอา1เม็ดแล้วก็เพ่นเลยเนาะ แถวนี้มีอีกไหม แถวนี้มีหรือเปล่า ไม่เอา เอาตรงนี้ดีกว่าใกล้ดี แล้วเราก็จะเพ่นออกไปละ มี skeleton อยู่ตรงนั้นที่แร่ด้วย เราจะใช้ฟันอย่างเงี้ย หมดแล้วจริงๆเหรอ เพชรเม็ดงามกับ skeleton หนึ่งตัว เราเอา pickaxe ไปปัด โย่ ตกมาตายแต่ skeleton แต่รู้ตัว ค่อยๆปักไฟครับ โย่ skeleton รู้ตัวแล้ว skeleton มันรู้ตัวยัง skeleton หันหน้ามาแล้ว โอ้ โอ้โอ้ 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 โหดร้ายเหมือนกันนะเราเนี่ย โอ้โหนี่มัน เหมืองอะไรกะ เหมืองเหล็กชัดๆเลยครับ โห มีเหล็กมีทองเอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นเหมืองเหล็กเลย โหถ้าอยากได้เหล็กไปทำอะไรนี่เป็นเหมืองเหล็กเลยครับ นี่เหล็กเลย คือมาเจอเหล็กเลยอ่ะ ขุดไปเก็บไว้สองนี้ ไม่ได้มันต้องเอาเพชรกลับไปเออเอาอยู่อันนี้ทิ้งไปสิ ขุดเอาแร่อะไรก่อนนะครับ เหมืองเหล็กเลยอ่ะ อ้าวเหมือนเหล็กเลยอ่ะ โอ้ยสุดยอด เอาพอแล้วพอแล้วพอก่อน ไหนล่ะ ของใช้ที่จำเป็น โอ้ นอกจากเป็นเหมืองเหล็กแล้วก็เป็นเหมืองเพชรด้วย โอ้อะไรจะสุดยอดตอนนั้น เอาเพชรก่อนแล้วก็เพชร โอ้สวยดีเอาเม็ดล่างอ่ะ นั่นแหละ เม็ดเดียวก็พอแล้วมั้ง เราไปทำ enchant ให้มันเสร็จก่อนเราก็กลับมาโอเคก็จังหวะนี้เราก็จะออกกลับทางเดิมนะครับซึ่งเราก็ จะยังไม่สำรวจ ต่อนะครับถ้าว่างๆเราก็จะมาใหม่นะครับเดี๋ยวเรา ตกใต้ไปก่อน โอ้เสียเหมือนกันนะ ใครมาทำอะไรตรงนี้ไว้บล็อกลอยได้ Enderman มาสร้างอะไรอีกเนี่ย โอเคกลับบ้านกัน ซึ่งอ๋อนั่นไงเราจำได้เราตรงนั้นมีเพชรเห็นไหม อ๋อมีไฟส่องแสงก็อย่างนี้แหละ รู้จักทาง นะมันอยู่ตรงไหนประมาณนี้อ๋อนี่ไงอ๋อตอนเดินมากๆมาไม่เห็นนี่ไง มันก็จะมีเพชรอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ไป แต่จังหวะนี้โอ้ตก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 ไม่ตกนะ หิวแล้ว เติมพลังให้เต็มแล้วไปเลยกันต่อ เพิ่มความมั่นใจ เหมือนกับเดินเราวนแต่ไม่วนนะ มันเป็นเหมืองใหญ่มากถ้าเป็นขึ้นทางภูเขามันก็จะขึ้นทางภูเขาเยอะมากเลยครับ ทางอาจจะชันหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่มีเวลายังไม่มีเวลาที่จะทำขนาดนั้น ก็อาศัยเอ๊ะ มันใช่ทางออกไหมเนี่ย ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวไปก่อนโอเค ก็ ประมาณนี้นี่ไงเราเจอคลองตรงนี้แหละโอเคน่าจะเป็นทางออกนะก็ ยังไงก็ฝากรบกวนช่วยติดตามกันต่อไปนะครับว่าเราจะสามารถสำเร็จนะก็เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับเป็นวันที่39นั่นเองครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ